มาครับก็กลับมาอยู่กับ Pacific Drive นะครับกับการไปเยือนพื้นที่ที่ไม่เสถียรนะครับพื้นที่ที่แบบโหดขึ้นมาในระดับกลางหนึ่งนะครับ กลางๆอะนะ โอเคเดี๋ยวจะไปวิ่งเก็บ point กันนะเพื่อจะมาอัปเกรด รถยนต์เรานะครับเพราะว่าตอนนี้ คือผมอยากได้ point เพื่ออัปเกรดไอ้ ตัวคาร์ดในรถเรานะครับนี่ ให้มันเป็นระดับ2เพราะว่าตอนนี้มัน เลเวล1อยู่มันยังแบบไปนู่นไปนี่ไม่ได้เลยครับ ก็อย่างนั้นแหละนะไป แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะที่ผมเพิ่งรู้เกี่ยวกับรถยนต์ของเรานะครับ เฮ้ยอะไรวะพลังงานโอเคเดี๋ยวไปไว้ก่อนนี่ครับมันมีไฟอยู่บนหัว <laughs> ผมขี่มาตั้งนานผมเพิ่งรู้ว่ามีไฟในรถด้วย แล้วก็มีของปรับแต่งด้วยนะครับเกี่ยวกับรถยนต์เรา เดี๋ยวผมลืมดูแมปเราจะไปต่อแมปก็คือ โอเคขี่ตามทางไปเรื่อยครับแล้ว ก็
Hey, driver.
จะเป็นทางออก
Sorry about all that mess with Oppy.
เองนะครับแล้วก็จะไปพื้นที่ที่ไม่เสถียรนี่คือเป็นพื้นที่แรกที่
There's no question, Oppy is a once-in-a-generation genius.
เราจะไปเยือนเฉยๆนะครับเอาเดี๋ยว ทำไมไฟมันปิดเอง อะ
I've watched her manipulate wavelengths with nanometer precision without batting an eye.
มันมีเวลาของมันเหรอ กำลัง ชมไอ้ของในรถยนต์อยู่นะครับของ
<laughs> So,
แต่งใหม่
yeah, to see her go from being the sharpest person in the room to
โอเคก่อนไปเดี๋ยวแวะ บ้านผีสิงสักนิดนึงครับเป็นหมู่บ้าน ที่ผมว่ามันน่าจะมีของดี แต่ประเด็นคือไอ้หมู่บ้านมันไม่ค่อยจะมีเขาเรียกว่าอะไร ไอ้สารเคมีนะครับไม่เหมือน แลบ ที่มันจะมีสารเคมีให้เราไป ซ่อมแซมรถ แต่ตรงนี้ส่วนมากจะมีพวกข้าวของเครื่องใช้แล้วก็เป็นเนี่ยครับวิทยุหรืออะไร ต่างๆนะครับเชื่อเอาหาแผงอิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างนี้นะครับที่ในแลบมันไม่มีให้ ในแลบก็มีนี่หว่า <laughs> มีแบตเตอรี่ด้วยโอเค ไปครับเดี๋ยวไปเยือนหมู่บ้านนี้กัน บอกเลยว่า โคตรใหญ่นะครับแล้วก็ตรงนี้ มีอาจ้าเข้าไปเข้าไปแล้วครับมีกัมมันตรังสีด้วย อันตรายต่อตัวเรานะครับ กินได้ไม่นานแต่ขอฟาร์มสักนิดแล้วกันเอาจริงของพวกนี้ผมรู้สึกว่าในรถมันมีเยอะอยู่นะครับ เก็บไปมันก็จะเต็ม แต่ก็เก็บไปเผื่อแบบ เกิดอะไรขึ้น <laughs> save ไว้โอเคเฮ้ยนี่ รู้สึกว่าจะเปิดได้เห็นมีไฟ นี่ แล้วเข้าหมดฮะไม่สนอะ จะ ใครไปกระตุ้นเมื่อกี้ ผมเปล่านะ แค่เดินผ่านเฉยๆ <laughs> ของฮิวอย่างเยอะเลยครับ อาหารฮิว เช็ดกล่องเปล่าๆกระเป๋า มันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นกว่านี้เลยเลย โอเคซึ่งตอนนี้เราก็มาถึงยังพื้นที่ที่ไม่เสถียรแล้วนะเป็นพื้นที่ระดับ2โอเคผมเรียกว่าระดับ2แล้วกันเพราะว่ามันอยู่ในกำแพงเข้ามาอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าวิธีกลับบ้านเรา น่าจะง่ายอยู่นะคงไม่เหมือน ตัว part ที่แล้วที่ผมต้องไปไม่รู้เหมือนกันนะใช้ part ที่แล้วไหมครับที่ว่าไอ้พวกเกจมันจะ อยู่เฉยๆมันก็ warp ไป warp มานั่นแหละครับคือผมบอกเลยว่า ต้องรอให้วงมันบีบอะแล้วถึงจะรู้ว่าไอ้เกจ ที่เก็บเกจมันอยู่ที่ไหนบ้าง <laughs> วงผมว่ามันน่าจะบีบไปแค่ตรงที่ว่ามันมีเกจอยู่อะ เดี๋ยวผมไปเก็บเกจก่อนหรือเปล่า เผื่อแบบมันหายากอะ โคตรเกลียดนี่เลย ปัก ลอยขึ้นฟ้ามาเลยฮะ เดือดถนนเลย แล้วก็บรรยากาศรอบๆนี้แบบ สยองกว่าตอนที่เราอยู่นอกกำแพงอีกนะฮะ เฮ้ยโอเคในแลบตรงนี้ยังมี เคมีอยู่ครับ2 ปองโอเค เอาไปซ่อมรถครับ เพราะว่าตอนนี้คือรถมันเหลืองไปแล้ว1ชิ้น โอเค เข้ามายังไม่ทำอะไรครับรถเหลืองละ พอ จุดพูดอย่าให้เหลืองโอเค ไปครับแล้วก็รู้สึกว่าในพื้นที่นี้มันจะมีตัวเขียวๆมาด้วยนี่เห็นป่ะนี่ แล้วก็มันปล่อยอะไรมาไม่รู้ดูดิเฮ้ยโดนไหมนี่โดนไหม โอ้ไม่นะเกือบโดนรถเลย <laughs> เฮ้ยแล้วมันขวางทางด้วยโอ้ระเบิดด้วยครับ โอเค อย่าไปยุ่งน่าจะปลอดภัยที่สุดนะฮะสำหรับชีวิตเราตอนนี้เดี๋ยวใครเปิดประตูใครเปิดประตู ว่าต้องมีคนแอบรถผมแน่ระหว่างที่ผมลงไปฟาร์มเมื่อกี้ เดี๋ยวนะตอนนี้คือผม น่าจะต้องไปเก็บเกจก่อน โอเคเปิดครับเฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว ไปก่อน ไปเก็บเกจ ถ้าเกจใหญ่ไม่รู้ว่าจะเต็มไหมนะรู้สึกว่าช่วงนี้รู้สึกผมต้องเก็บเกจ2อันอะ2ที่มันถึงจะเต็มเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว อะไรอะเดี๋ยวแป๊บนึง เหมือนเห็นรถ ที่มัน เทพขึ้นมาระดับหนึ่งหรือเปล่าไม่ใช่ครับ รู้สึกเป็นล้อเทพเฉยๆโอเคไม่เป็นไร ลงไปฟาร์มนิดนึงมีอะไรหรือเปล่าหลังรถ แฟร์แล้วก็เซเล็กแค่นี้ครับ แล้วก็ล้อโอ้ไม่ใช่ล้อออฟรถ เฮ้ยแต่โอ้โหล้อเยอะเลยสภาพรถแบบอย่างดีครับ เฮ้ยฝากระโปรงเป็น สตีล เฮ้ยต้องเลื่อยเอาสิแผ่นเหล็ก แต่ไม่ยักกระเจอ เชี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมมายังไม่เจอหุ่นนี้เลย ไม่ฮะลางไม่ดีแล้วไปดีกว่า <laughs> เรื่องแค่นั้นแหละเฮ้ยอ่ะโผล่มาอีกตัวแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ ข้างหลังมีหรือเปล่า ชิปแล้ว โอ้ยเผลอไปสะกิดนี่ร่วงเลยนะรถ โอเคไปแล้วจ้ะรู้สึกว่าเขาจะไม่ให้รถจอดนะ ยิ่งจอดยิ่งร้อนด้วย <laughs> โอ้โหแล้ว ดูไอ้นี่ครับสีแดงแจ๋เลย เก็บ ไปครับไป ใส่ปั๊บไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะครับ รถผม โอเคมีขึ้นไหมมีครับข้างหลังเลย marking แล้วก็กลับครับ ไปแล้วครับเลยไป นู่น ขี่ผ่านน้ำไปเลยไป เอาละกลับบ้านอย่างปลอดภัยเหมือนเดิม ไปเดี๋ยวมาดูก่อนเราวิ่งได้เท่าไหร่ 4.2 ไมล์เลยครับ
Oh, ho, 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 ho.
เฮ้ยก็ นานอยู่นะ
You seeing these readings, Francis?
เอาเรื่องนะครับ
Gateway opens like blah, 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 and the car goes pow.
บนและ สภาพรถสีเหลืองเลย
Sensors go.
โอเคจอดครับลง
The Oscillosphere. The Oscillosphere, oh, my favorite part.
ไปครับเดี๋ยวไปดู ว่า เราอัปเกรดได้หรือเปล่าเฮ้ย 3.6 เลย ไอ้นี่มันนับเป็นกิโลหรือน่าจะเป็นกิโลนะ เมื่อกี้มัน 4.42 ไมล์ใช่ปะ นี่ครับ Advanced Up อ๋อแผ่นเหล็กโอเค แผ่นเหล็กไม่ต้องห่วงเรามี คาร์บในตัวนี้ดีกว่า ปัก ฮะเดี๋ยวตัวครับ เดี๋ยว ตัวครับไม่ใช่ว่าเอาไป คราฟในรถหรอกเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะ ใช่เหรอ ไม่นะ คือผมก็นึกว่าจะให้ เราไปอัพในรถนะครับ แล้วมันมีอะไรเพิ่มเติม เครื่องยนต์อ๋อเครื่องยนต์เหมือนเดิมที่เราเรียนรู้มาตอนนู้น คือไม่เข้าใจว่า อัพในนี้แล้วมันอัปเกรดในรถ หรือเปล่า ไม่อะในรถในนี้ก็อัพไม่ได้ สรุปแล้วผมจะเรียนรู้ทำไมเนี่ย เดี๋ยวนะมันมีในรถหรือเปล่า โอเคสรุปแล้วในรถผมว่าไม่น่าจะมีหรอกนะเท่าที่ผมดูๆแล้วมันไม่มีอะไรเกี่ยวกับรถเลย แต่โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปอัปเกรดทีหลังนะครับก็คือเราคราฟจากตอนนี้แล้วก็ไปยัดใส่รถ ไว้ประมาณนั้นก็น่าจะ work <laughs> แล้วคือบางทีไฟฉายผมไม่ได้คราฟไปด้วยไง แล้วก็เฮ้ยมี quest ขึ้นเอาเดี๋ยวไอ้นี่ โอ้ไอ้แท่งที่เราเก็บไปเมื่อตอนนั้นนี่ว่าเดี๋ยวผมจำได้ว่าผมเอาไว้ ในโกดัง เราไว้ไหนอะล็อกเกอร์ผมจำได้ว่าไว้ในล็อกเกอร์นะ เอามาแล้วนะครับ นี่ สรุปคือลองถือใช่ป่ะ ไม่ครับ ฮะ
Go on, give it a shot.
ปล่อยไฟฉายทิ้งเหรอเมื่อกี้
Can't be worse than anything else that could happen out there,
อ๋อ ไม่ได้ปล่อยครับถืออยู่โอเค
right?
เดี๋ยวนะครับไอ้อุปกรณ์ตัวนี้เขาบอกให้ติดตั้งในรถแต่ประเด็นคือ ผมติดตั้งยังไงคือต้องถอดไอ้เครื่องยนต์ออกมาก่อนหรือเปล่า ฝามาก่อนรู้สึกมันจะติดตั้งข้างในอ่ะ ตรงไหน นี่ไม่ใช่เดี๋ยวนะ ตั้งยังไง คือผมจะติดตั้งเอ้ย นี่ไม่ใช่ แป๊บหนึ่งนะฮะ หรือเราไม่ต้องติด อาร์คเรเวอร์ โอ้นี่ครับมาติดตั้งตรงนี้ จบเลย <laughs> แล้วไปถอนเครื่องออกทำไม เครื่องก็ยิ่งเก่าอยู่ อยากทำเครื่องใหม่อยู่นะครับแต่ ยังไม่มีทาง โอเคเดี๋ยวเราจะวิ่งไปเก็บ point กันแป๊บนึงแล้วกันเพราะว่าผมจะต้องการเอาไปอัปเกรดรถนะครับเพราะว่ามันจะต้องมาสแกนไอ้พวกที่ของที่เราไม่สแกนที่ผมเป็นพวกพลังงานปกตินะครับ คือตรงนี้คือ จะบอกว่าผมไม่ได้สแกนแทบทุกอย่างเลยใช่ครับ <laughs> คือแบบเล่นไปเฉยๆแล้วลืมสแกนเฉยอะ อะไรวะนั่นเดี๋ยวนะ ห้องน้ำโอเคพื้นที่นี้เราต้องไปเก็บเกรดนะครับแล้วก็ ทำเกรดวาร์ปกลับเหมือนเดิม คือมันยังไปต่อไม่ได้ครับ ล็อกก่อนอันนี้อะไรวะเนี่ย ห้องน้ำเหรอ ไรมีเปิดได้ด้วย อ้าวไม่ใช่ โอ้เหมือนเป็นห้องพลังงานนะครับ โอ้ยลุ้นหมดนึกว่าจะมีของลับ เป็นห้องลับนี่แบบ พีคเลยนะอุ้ยเดี๋ยวมีของดีครับ เอาละฮะวิ่งได้ checkpoint แล้วก็อัปเกรดคือผมจะอัปเกรดที่เก็บของใช่ไหมครับก็คือมันต้องอัพไอตัว slack นี้อีกอาจจะ หมายเลข28โอเค นี่อัพไปครับเพิ่มจำนวนการฟาร์มเฉยๆ <laughs> เราไม่สนใจอะไร ปัก ก็เราจะบรรทุกทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ นี่น้ำหนักให้มันถ่วงกันไปเลย แล้วก็ที่ใส่ มาแล้วจ้ารถบรรทุกของครับเฮ้ย สองฝั่งเอ๊ะทำไมกระเป๋าไอ้สีนี้มัน สีไม่เหมือนเพื่อนอ่ะแล้วนี่ทำไม <laughs> สีเหมือนกันอ่ะ โอเคช่างเถอะ นี่บอกเลยของผมนี่แบบอย่างฟู นี่คือแบบ ใช้เก็บ ทั้งคันเลย ไปครับเดี๋ยวเราจะไปยังพื้นที่เป้าหมายกันเลยดีกว่านะครับจุด marking ที่เราเพิ่งได้พบ ผมไม่รู้ผมจะไปไหวแค่ไหนนะครับกับ แพงชั้นนี้บอกเลยว่า รถตอนที่ผมไปเก็บของหรือไปวิ่ง checkpoint มาเพื่ออัปเกรดนี่แบบ จำแย่แล้วฮะ ใกล้จะเดี้ยงอยู่แล้วต้องไปฟาร์มของกลางทางแล้วก็ ซ่อมรถกลางทางไม่งั้นไม่รอดนะฮะ เอาละนะตอนนี้เป้าหมายเราก็ใกล้จะลุล่วงแล้วกับการไปที่จุด mark ที่เขาบอกแล้วประเด็นคือตอนนี้คือ เรามาอยู่ในกำแพงในชั้นที่2เรียบร้อยนะครับ คือผมก็จะ มาสแกนเหมือนเดิมนะครับ ก็คือตามหาเดี๋ยวไอ้ทางนี้ครับ ในโซนนี้มันต้องมีอะไรดีแน่ แล้วก็คือตอนเนี้ยคือผมบอกเลยว่ามันดีเพราะว่าเรามา กลางวันนะครับ โหกลางวัน อะไรที่ต้องสแกนอันนี้ผมสแกนไปแล้วโอเคเดี๋ยวเดินดูของก่อน อันนั้นคืออะไร สำรวจแล้วก็สแกนไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวขี้เกียจกลับมาอีกเฮ้ยนี่ยังไม่สแกนนะ นี่ สแกนไปก่อนอะไรก็ช่างเผื่อมันปลดล็อกของให้เรา อัปเกรดนะเพราะว่าตอนนี้คือ พวกไอ้ประตูที่มันเป็นพวก ต้านไฟฟ้าหรือกัมมันตรังสีอะไรเงี้ย คือผมมันยังไม่ปลดล็อกเพราะว่าผมต้องไปสแกนอะไรบางอย่าง แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนนี่สิ <laughs> ต้องไปตามหาในแมปเอานะครับแล้วก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ในพื้นที่ไหน มันจะเป็น อะไรก็ เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่ครับของใหม่ รู้สึกจะเป็นม่านหมอกพิษ โอเคยังไม่ใช่ของที่ผมต้องการ โอเคสแกนไปก็ถือว่าดีครับ ไปต่อ บรรยากาศเริ่มร้อน ร้อนสุดเหยียด เห็นบ้านแต่ไม่น่าเข้าว่ะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะ อะไรอะ ของแปลกหูแปลกตาเป็นไม่ได้ฮะต้องลง เฮ้ย หยิบ เฮ้ยเป็นอะไรครับ มันเป็นพลังงานอะไรสักอย่าง ไม่มีข้อมูลบอกด้วยว่ามันคืออะไร สรุป ไม่ได้อะไรลงมาเฉยเป็นพื้นที่ใหม่ เราต้องสำรวจฮะ <laughs> เพื่อจะได้เห็นอะไรแปลกๆบ้าง ไปลุยต่อ ตัวนี้คือผมจะไม่ฟาร์มของสักเท่าไหร่ละกันเพราะว่าแบบเดี๋ยวเก็บเวลาไปพื้นที่ต่อไปนะเพราะว่าอยากไปตอนกลางวันซะมากกว่าตอนนี้มันเที่ยงแล้ว เดี๋ยวถ้าไปช้ากว่านี้ดีสวย กลางคืนมันทำอะไรยาก อันนี้คืออะไรนะ คือผมเห็นหลายที่แล้วนะเหมือนจะมีของดีแต่ มีของดีเป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าครับ ฟาร์มสายไฟได้จากที่นี่เลย พวกบอร์ดอะไร ผมเห็นหลายที่ไง อ้าวได้แค่นี้เหรอ ได้พวกล่างโอเคได้ อะไรอีกนี่ เอ้ยอะไรเดี๋ยว เอ้ย อะไรอ่ะ อุ้ยของไปอุปตาโอเคไม่ละไปดีกว่า เฮ้ยมันใกล้เข้ามารถมันดูดรถทัวร์เลย ชิบหายระเบิดใส่รถด้วย ไม่น่าไปยุ่งกับมันเลย <laughs> ผมไปสแกนนี่ก่อน เฮ้ยอะไรอีกอะ รถแบบใหม่เหรอ มีของใหม่เฮ้ยอะ โอ้นี่เหมือนเป็นแร่นะครับ มันต้องใช้เครื่องดูดฝุ่นเพื่อดูด แต่ตอนนี้คือผมไม่ได้ครับ ไม่ได้ใช้เลยไอ้นี่เหมือนกันครับ นี่นะแล้วไอ้นั้นคืออะไร สแกน โอเคสแกนไว้ก่อนครับ เหมือนจะเป็นกระสือนี่อีกมิติหนึ่งแต่เป็นในรูปแบบหนึ่งนะครับ ไอ้กระสือตอนที่เราเจอตอนนู้นก็คือ มัน ดูดรถเราแล้วก็ลากไปแต่ตัวนี้ไม่รู้กันว่ามันคืออะไร พ่นพิษหรือเปล่า เดี๋ยวสนใจครับ ยุบอาจจะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันเอาฝากระโปรงรถผมไปเลยนี่เฮ้ยใช่จริงเดี๋ยวนะเดี๋ยว จอดเลยจอดมันเอาฝากระโปรงรถไปได้ไงวะมันดูดไปเมื่อกี้ เอาแล้ว ผมตามเก็บไม่ได้ด้วยโอ้มันดูดของไปทุกอย่างเลยครับ แล้วประเด็นคือผมจะเอายังไงอะ โอ้เก็บได้เก็บ <laughs> ตามเก็บได้ โอเคใส่ขึ้นไปแล้ว โอ้ยนี่มันไม่ปวดเท่าไหร่นะครับแต่มันจะแยกชิ้นส่วนรถออกไปเท่านั้นเองใช่ไม่ปวดเท่าไหร่หรอก ชิ้นส่วนรถคุณนี่แหละจะหายไป <laughs> โอ้โห ปวดหัวไอ้ตัวที่ เราเจอ ในชั้นแรกอีกนะครับประตู ไม่ใช่สิกระสือ เฮ้ยเดี๋ยว ปิดประตูรถก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันพังว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ขี่เลยทางโอ้แล้วมีหมอกไอ้นี่มาอีกขึ้นพลังงานครับ โอ้กลับไม่ทันทัวร์ เดี๋ยวต้องรีบขี่ <laughs> โอ้มันเลี้ยวไอ้ตรงนี้ตรงกระสือ เอาละแล้วเราก็เข้ามาอย่างพื้นที่ที่เราได้ marking ไว้นะครับ
Are you ready, driver?
โอ้โห
Okay, first off,
<laughs> ผมว่ามี ยาวอะ quest นี้นะครับ
I've loaded up 3 locations on your ARC device map.
3 จุดอีกเหมือน เดิม
You see them? Head to whichever strikes your fancy.
มันจะเป็นเหมือน
You're sending them to the Visions?
ที่ใครเปิดไฟ อะ
Sure am. We're going to use
อ๋อไฟฟ้า
this.
<laughs> โอ้โห
Bioptical Basilizer.
ไฟฟ้าเสถียรเยอะ แล้วรถผม ไม่มีป้องกันอะไรด้วยนะครับ
We shouldn't use that.
เป็น รถดิบๆเลย
Why not?
รถเหล็ก แบบ
I mean, it's been decades.
ดิบๆแค่ฟ้าลงนี่คือแบบ
No way that thing is in any sort of working shape.
I've been fixing her up in secret.
ไฟเปิดปิดเองอะ
And I'm sorry. Don't be mad. It's going to be a surprise for your birthday.
เดี๋ยว นะ ผมจะไปจุดใกล้ๆก่อนเลยแล้วกัน
Oh, I've gone ahead and made an itty-bitty modification to your headset, driver.
โอเคเดี๋ยวค่อยไล่ไป ตามเส้นทาง
I've hooked up the Basilizer here to modulate your scan function.
ตรงนี้เลยนะครับไป โอเค จุดแรกได้เป็นตรงนี้ครับ แต่ประเด็นคือ มันอยู่ตรงไหนอะ ในไอ้นี่หรอ โอเค เสานี่แหละครับ คาดว่านะ ใช่หรือเปล่า
Francis, you explain it.
เดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้ พิกัดที่ว่ามันอยู่ไหน
It's so good.
No, it's just I'd rather not.
หลัง คาเดี๋ยวไอ้นี่
Come on, we talked about this.
มันเป็นสะพานนะ
You should be proud of your work. Toot your own horn.
หรือเปล่า เออวะ
Not this time.
เฮ้ยตรงนี้มีบอกว่าเป็นประตู
Okay, well, Francis's theory, his entire branch. Where's our old notes from when we took a field trip out that way?
โอ้เรามาดู นี่เฉยๆหรอ สแกนครับ สแกน รูปภาพตาม
Driver, why don't you go ahead to the next one while we investigate this?
เสาสะพาน ป่ะโอเคเสียเวลามากพอละ นี่เจอรถไอ้นี่อีกเว้ย เปิดไปเปิดทำไม โคตรชอบหลังรถไอ้นี่เลยครับเฮ้ยเจอถังน้ำมัน เจอของแรนะครับ เอ้ยของที่อยู่ใน รถพวกนี้แหละดีแล้วก็เจอไฟ โอ้ก็อยากได้ถังน้ำมันอีก อันนี้คือเป็นถังน้ำมันที่ใช้ติดข้างๆรถเรา ประเด็นคือ ไปยังไงถือไปได้เปล่าเอ้ยถือได้ครับ ต้องหาที่ใส่ต้องหาที่ใส่ <laughs> แต่ไม่น่าเจอที่ใส่เลยเฮ้ย อ๋อนี่เป็นถังน้ำมันธรรมดาแต่นี่มันจะติดอยู่ข้างๆรถอะ ติดข้างสแลกเดี๋ยวประเด็นคือ โอ้โหต้องรีบเรียงของอันไหนทิ้งได้วะเนี่ย เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โหเสียดายของพวกนี้เลย <laughs> โอเคเสาที่สอง ประเด็นคือ มันอยู่ไหน หรือว่าเราต้องได้ปีนไอ้เสานี่ <laughs> อย่าเลยเอาโอเคฝั่งนี้ งานศิลปะ ผนัง
Ah, the Bigfoot mural.
มีของให้หรือเปล่า
<laughs> My personal favorite.
ไม่มี แต่ไอ้ตรงนี้รู้สึกจะเข้าไปได้นะ แต่เข้าไม่ได้
Oh, did you see that, Francis? Oh, boy.
ดูไร เดี๋ยวนะฮะรู้สึกว่าผมจะเจอห้องแลบ เฮ้ยแต่ประเด็นมันไม่น่าลงด้วยสิ <laughs> โอ้โห เจอห้องแลบอย่างดีนะครับแต่พื้นที่ไม่น่าลงจัดเลย ไปละฮะลงน้ำไปดีกว่า โอ้โหโคตรกว้างโคตรใหญ่แต่มันมีไอ้กัมมันตรังสีด้วยนี่สิ แล้วก็มีอะไรเขียวๆเต็มไปหมดโอ้โหมีกระสือด้วย เราไม่ยุ่งฮะเราไปเสาสุดท้ายเลยดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาฟาร์มด้วยกันนะ ถ้ามีเวลานะ <laughs> เราทำ quest อยู่เราจะหยุดนิ่งไม่ได้นะหยุดปุ๊บนี่โอกาสที่วงบีบ มานี่แบบเร็วจีเลยครับ โอเคครับ รูปศิลปะ ผนัง รูปสุดท้าย เฮ้ย เอ้า เฮ้ย ลงเมื่อกี้นึกว่าจะมี story เห็นมืดๆ เปิดไฟหน่อยครับ ปัก เปิดทำไม
The great pile-up.
<laughs> โอเค ไป
<laughs>
น่าจะต้องเก็บเกรดแล้ว ก็กลับ
If you catch the mural at the right angle,
นะเราไม่อยากอยู่ นาน
when the moon is right overhead,
เกินไป
you can spot the helmsman's body in one of the boats.
โอเค ออกจากนี้ก่อน
No chance.
เฮ้ยกระสือมากระสือมา
It's a paint smudge, nothing more.
Believe me, it's true.
เกตอยู่ข้างหน้า
I've seen it.
โอเค ทางที่ลงมานั่นเองครับ เอ้ย ไปหากระสือทำไม <laughs> อย่าไปยุ่ง
Oh, bingo!
อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่ง
See that pattern in the last mural?
หยุด เลยเดี๋ยวรถ
That flower only grows above a certain elevation.
พัง เดี๋ยวนะโอเค เดี๋ยวไปก่อนไปก่อน
Put the three locations together, and you've got
ไปไป ไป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 
a square mile in the northeast corner of the deep zone.
กระสือมันเอาเรื่องเว้ย
Huh.
โอเค ถึงบ้านอย่างปลอดภัยพร้อมกับสภาพรถที่แดงเดือดนะฮะ <laughs> โอ้โห เดือดเหมือนกันนะกับ
Interesting thing about that deep zone area you identified.
พื้นที่ที่
I ran every coordinate in that area through the Otter database, and what turns up
ไม่ เสถียรนะครับ แล้ว ก็ บอกเลย ว่า
but access logs with entry records for Dr. K up through March 1963.
ขออยู่ได้เพียงเท่านี้ <laughs> โอเค ก็สำหรับ
What?
Pacific Drive นะครับก็คงต้องอยู่ได้เพียงเท่านี้จริงๆแหละนะครับ
No, the doctor died in 1961
ก็เดี๋ยวมาต่อกันใน part หน้านะครับ
in the lab accident.
ผมต้องไป ไล่ซ่อมรถ
So we were told.
แล้วก็เดี๋ยวอัปเกรดรถนิดนึง
Then
นะครับ
I found out.